สุขภาพนะอารมณ์ดีทำยังไงให้เอาตัวเองอารมณ์ดีสามเทคนิคนะสามเทคนิคทำยังไงให้ตัวเองอารมณ์ดีเพราะว่าสุขภาพเนี่ยสัมพันธ์กับกายใจเนี่ยกายใจเนี่ย สัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก นะการดูแลสุขภาพเนี่ย การดูแลจิตใจให้ปลอดโปร่ง แจ่มใส นะไม่โกรธไม่เครียด จนมากจนเกินไปเนี่ย จะทำให้สุขภาพตัวเองเนี่ย นะสุขภาพกายเนี่ยดีไปด้วย นะหลักการหลักการควบคุมให้อารมณ์เนี่ยดีอยู่เสมอ มีอะไรบ้างมีสาม สามสิ่งสามอย่างนะก็คือการสกัด สกัดสิ่งที่มากระตุ้นให้ตัวเราเนี่ยมีความโกรธ นะก็มีอะไรบ้างอ่ะก็หลีกเลี่ยงไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือว่า สิ่งที่เราไม่ชอบนะหลีกเลี่ยง ไม่ได้เนี่ยห้ามให้วิธีการ พาให้ตัวเองเนี่ยคิดบวกบวกไว้นะมองข้อดีของสิ่งที่มันเกิดขึ้นคิดในสิ่งที่ดีงาม สร้างสรรค์ถ้าถือเป็นเรื่อง เป็นเรื่องงานนี่ก็พยายามอย่าเป็นดินพอกหางหมูก็พยายามทำให้มันได้ก็จดรายการทำให้มันได้ตามเวลาส่งไม่สะสางงานให้เป็นไปตามเป้าหมายนะสนุกกับงานอย่าไปซีเรียสกับงานนะอันที่สองก็คือการ การสะกดนะสะกดอารมณ์ของตัวเองเนี่ยพยายามนิ่งนะพยายามมีอะไรมีอะไรมาทำให้เราโกรธก็พยายามอย่าอย่าไปอารมณ์เสียอย่าไปโกรธ อันนี้จะทำให้สุขภาพเราเนี่ยนะ ถ้าใครเนี่ยเพราะว่าความโกรธเนี่ย เหมือนไฟนะเหมือนไฟทำร้ายร่างกายทำร้ายหัวใจในระยะยาว ค่อยๆแก้ไขนะไปทีละเปราะ แล้วก็อย่าไปทำร้ายตัวเองเนาะ โปรดหยุดทำร้ายตัวเองเถอะนะด้วยอารมณ์โกรธถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยที่เป็นโรคต่างๆกันนะตอนนี้ก็คืออารมณ์โกรธนั่นแหละถ้าคนไหนไม่มีอารมณ์โกรธคนนั้นก็จะสุขภาพดีโอเคไหม แล้วก็อันสะกิด ให้เราเนี่ยเตือนตนเองสะกิดตัวเอง ให้อ่าเขาเรียกอะไรเหมือนแบบช่วยสะกิดว่าใจเย็นๆนะ ตั้งสติให้ได้เวลามีอะไรเข้ามาทำให้เราเนี่ย อารมณ์เสียเนาะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยรื่นรม อารมณ์ดีอยู่เสมอ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เครียด มีจิตใจที่เบิกบานปลอดโปร่งแจ่มใส อยู่เสมอ นะพยายามนะสกัดสะกดแล้วก็สะกิด ตัวเองอยู่